ตอนที่ 3385 ขอบคุณมาก เห็นรอยยิ้มนางแล้วเขาลุกขึ้นยืนพลางเอ่ยเสียงนุ่ม เจ้าดื่มสุราตอนท้องว่างไปไม่น้อย จะเมาเอาได้ง่ายๆ ข้าจะให้เหลิงหวาพาเจ้ากลับไปนอนสักตื่นแล้วกัน พูดแล้วเขาไม่รอให้นางพูดอะไรต่อเดินออกจากศาลาไปก่อน เหลิงหวาอยู่ในเรือนด้านหน้า พอรู้ว่าพวกเขาดื่มสุรากันอยู่ทางนี้ จึงไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เกินไป กระทั่งเห็นโม่เฉินเดินออกมาก่อนแล้ว เขาถึงค่อยก้าวเข้าไป คุณชายโม่เฉิน เหลิงหวาคารวะครั้งหนึ่ง เหลิงหวา นายหญิงของเจ้าดื่มสุราทั้งๆที่ท้องว่างไปไม่น้อย นางอยู่ในศาลาเจ้าส่งนางกลับไปเถอะ ให้นางนอนหลับสักตื่นน่าจะดี โม่เฉินกล่าวพลางหันกลับไปมอง เห็นเฟิงจิ่วที่อยู่ในศาลาเท้าคางด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งเขย่าจอกสุรา จึงถอนสายตากลับมาแล้วบอกให้เหลิงหวาเข้าไป เหลิงหวามองไปทางศาลาคราวนี้ค่อยพยักหน้ารับขอรับข้าทราบแล้ว หลังจากเขาเห็นอีกฝ่ายจากไป เขาค่อยเดินไปทางศาลาหลังนั้น นายหญิง เหลิงหวาเรียกเสียงหนึ่งมองนางก่อนถามว่านายหญิง ต้องการกลับไปพักผ่อนหรือไม่เหตุใดจู่ๆนางถึงดื่มสุราได้เล่า เฟิงจิวยันโต๊ะเพื่อลุกขึ้นยิ้มก่อนกล่าวข้าดื่มไปไม่กี่จอกไม่ได้เมาเอาละ เจ้าไม่ต้องส่งข้าไปทำธุระของเจ้าเถอะข้าจะกลับไปเองนางพูดพร้อมกับโบกมือ ก่อนจะก้าวเท้าเดินออกจากศาลาไป เหลิงหวาเห็นดังนั้นแล้วก็ตามไปอยู่ห่างๆไม่ได้เข้าไปใกล้นัก ใช่ท่าทางนายหญิงไม่เหมือนกับกำลังเมาเพียงแต่เมื่อครู่นี้ พวกเขาคุยกันเรื่องอะไร อีกทั้งพอนึกถึงสีหน้าตอนโม่เฉินจากไปแม้กำลังจะยิ้มอยู่ แต่ความเหงาที่อธิบายไม่ได้นั้นเขารู้สึกได้เช่นกัน อีกด้านหนึ่งหลังจากหวันเยี่ยนเช่นหวาออกจากตระกูลเฟิ่งแล้ว นางก็มุ่งหน้าไปทางสำนักครั้นกลับมาถึงสำนักก็เป็นเวลาเย็นย่ำแล้ว นางกลับไปอาบน้ำที่ยอดเขาลาก่อน เพื่อผ่อนคลายลงแล้ว พอฟ้ามืดจึงค่อยไปยังเรือนที่จินเสือซางพักอยู่ เมื่อเขาเข้าไปในเรือนชายวัยกลางคนที่เฝ้าอยู่ข้างในก็เดินมาต้อนรับนางด้วยความยินดี คุณหนูหวันเยียนท่านกลับมาแล้วหรือ ชายวัยกลางคนรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้าง เดิมทีคิดว่านางที่จากไปพร้อมโทสะจะไม่กลับมาอีก คิดไม่ถึงเลยว่านางจะกลับมาเห็นทีนางคงปล่อยวางหัวหน้าพรรคของพวกเขาไม่ได้เป็นแน่ หวันเยี่ยนเช่นหวาเหลือบมองเขาคราหนึ่งถามว่า จนถึงตอนนี้แล้วเขายังไม่ฟื้นใช่หรือไม่ หัวหน้าพรรคยังไม่ฟื้นไม่ได้สติอยู่ตลอด คุณหนูหวันเยียนท่านเข้าไปดูหน่อยเถอะ ชายวัยกลางคนกล่าวรีบเชิญนางเข้าไป หวันเยียนเชนวาชะงักเล็กน้อยก่อนสาวเท้าเดินเข้าไปด้านใน นางเห็นจินเสวียซางที่อยู่บนเตียงยังคงนอนนิ่งดังเดิม เหมือนกับนอนหลับอย่างไรอย่างนั้น เห็นดังนั้นแล้วนางจึงเดินเข้าไป หยิบน้ำยาฟื้นตัวออกมาจากในห้วงมิติขวดหนึ่งจากนั้นก็กล่าวกับชายวัยกลางคนว่าช่วยข้าไปคองเขาขึ้นมาหน่อยได้ ชายวัยกลางคนก้าวเข้ามาสายตาจับจ้องขวดโปร่งแสงที่นางถืออยู่ตลอดเวลา ไปจนถึงน้ำยาสีเขียวใสที่อยู่ในขวดนั้น เขาลังเลก่อนถามออกมาคุณหนูหวันเยียนนั่นคืออะไรหรือ จะให้หัวหน้าพรรคกินเข้าไปใช่หรือไม่ จะได้ผลอย่างไรบ้างหวันเยี่ยนเช่นหวาเหลือบมองเขา นี่คือยาน้ำฟื้นตัวที่เฟิ่งจิวล้อม ช่วยฟื้นฟูร่างกายในด้านต่างๆ ตอนนี้หัวหน้าพรรคของเจ้าไม่ได้สติ ไม่ได้กินอะไรเช่นกัน หากนานเข้าร่างกายจะทนไม่ไหวได้อย่างไร เมื่อได้ยินดังนั้นชายวัยกลางคนก็ยิ้มออกมา ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง น้ำยาฟื้นตัวของภูตหมอข้าได้ยินมาว่ามันมีค่าเป็นพันชั่ง แถมคุณหนูวันเยียนยังตัดใจไปหาภูตหมอเพื่อนำของเหล่านี้มาให้หัวหน้าพรรคของข้ากินอีก คุณหนูหวันเยียนข้าขอบคุณท่านแทนหัวหน้าพรรคณที่นี้ เขาพูดพลางคารวะนางอย่างนอบน้อมครั้งหนึ่ง ตอนที่ 3386 หมายความว่าอย่างไรหวันเยียนเชนวามองเขาจะออกไปเถอะให้ข้าอยู่ในนี้คนเดียวก็พอแล้ว ครั้นฟังดังนั้นชายวัยกลางคนนิ่งอึ้งไปทันที เขามองนางแล้วยิ้มกล่าวว่าเช่นนั้นก็ได้ข้าจะอยู่ข้างนอก หากมีอะไรก็เรียกข้าได้ จากนั้นเขาก็หมุนกายเดินออกไป พร้อมปิดประตูให้ด้วยหวันเยี่ยนเช่นวาเห็นเขาไปแล้วจึงหยิบยาน้ำวิญญาณในมือป้อนให้เขาอย่างระมัดระวัง ขณะมองจินเสือซังที่ไม่ได้สติสัมปชัญญะแววตานางก็วูบไหวเล็กน้อย ขันป้อนน้ำยาวิญญาณในมือเสร็จสิ้น นางก็ประคองเขานอนลง ส่วนนางก็นั่งจ้องเขาอยู่ข้างๆคล้ายกับกำลังคิดอะไรอยู่ ระยะเวลาประมาณหนึ่งก้านธูปผ่านไปนางเดินออกมา กล่าวกับชายวัยกลางคนที่เฝ้าอยู่ข้างนอกว่าพรุ่งนี้ข้าจะมาอีกอ๋อดี คุณหนูวันเย็นพักผ่อนเร็วหน่อยเถอะ พูดแล้วเขาก็มองส่งนางจากไป เมื่อกลับเข้าไปในเรือน เขาเห็นสีหน้าของหัวหน้าพรรคดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้เล็กน้อย ลมหายใจสม่ำเสมอมากเช่นกัน จึงรู้สึกว่าวางใจขึ้นมาก2 วันหลังจากนั้นหวันเยี่ยนเช่นวาล้วนมาที่นี่ในเวลากลางคืน ป้อนน้ำยาวิญญาณให้กับจินเสือซัง เมื่อนางมาเยือนในคืนวันที่3ชายวัยกลางคนในเรือนก็เข้าไปต้อนรับด้วยความยินดีทันที คุณหนูหวันเยียนหัวหน้าพรรคของข้าฟื้นแล้ว เมื่อได้ฟังดังนั้นหวันเยี่ยนเช่นวาพลันหยุดฝีเท้า ดวงตาเป็นประกายเล็กน้อยเขาฟื้นแล้วจริงๆ หัวหน้าพรรคฟื้นขึ้นมาได้ไวขนาดนี้ล้วนเป็นเพราะคุณหนูหวันเยียนแท้ๆคุณหนูหวันเยียนขอบคุณท่านยิ่งนักจริงสิหัวหน้าพรรครอคุณหนูหวันเยียนอยู่ข้างในคุณหนูหวันเยียนเข้าไปเถอะบนใบหน้าของชายวัยกลางคนมีแต่รอยยิ้ม หลังจากคารวะครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ถอยออกจากเรือนไปทันที เห็นหวันเยียนเชนวาอยู่ในลานคู่หนึ่ง ไม่ได้เข้าไปทันทีข้างในเรือนนั้นจินเสียซางที่ได้ยินมาว่านางมาถึงแล้วไม่เห็นนางเข้ามา เขาพลันชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเป็นฝ่ายเดินออกมาเองเหตุใดไม่เข้ามาเขายืนมองนางอยู่ที่ลานจากตรงประตูเรือนน้ำเสียงราบเรียบเช่นเคยเพียงแต่สายตาที่จ้องมองนางมีประกายไม่ชัดเจนเพิ่มขึ้นมา วันเย็นเชนวาช้อนสายตามองไป เห็นเขาค้ำประตูยืนอยู่สวมเพียงชุดด้านใน ชุดตัวนอกเพียงคลุมไว้อยู่บนร่างอย่างง่ายๆ เรือนผมสีดำทิ้งตัวอยู่ข้างหลังใบหน้าหล่อเหลาดูสดใสขึ้นกว่า2-3 วันก่อนมาก และตอนนี้ดวงตาคู่นั้นกำลังจ้องมองนางนิ่งๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ นางเม้มปากก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า เพิ่งฟื้นก็กลับไปนอนเถอะเขาไม่ได้มีน้ำยาวิญญาณฟื้นตัวป้อนให้เจ้ากินเยอะขนาดนั้น จินเสียซางเห็นนางเดินผ่านข้างกายเข้าไปข้างใน สีหน้าของเขาพลันอ่อนโยนขึ้น ก่อนจะค่อยหมุนกายเดินเข้าไปในเรือนและนั่งลงข้างๆโต๊ะ หลายวันนี้ต้องขอบคุณเจ้ามาก เขากล่าวพลางจ้องมองใบหน้าที่บูดบึ้งและท่าทางเย็นชาของนาง ดวงตาของเขาพลันหรี่ลงอย่างอดไม่ได้หวันเยี่ยนเช่นวาสบสายตาของเขาอย่างเย็นชา น้ำเสียงราบเรียบก็เพียงมาตอบแทนบุญคุณในปีนั้น เมื่อได้ยินดังนั้นจินเสวียสางเงียบไปพอเขาไม่เอ่ยวาจา วันเย็นเชนหวาก็เงียบลงเช่นกัน สองคนต่างฝ่ายต่างไม่พูดจานั่งอยู่อย่างนั้นด้วยความอึดอัด ผ่านไปเนิ่นนานวันเย็นเชนหวาจึงเอ่ยขึ้นว่า ในเมื่อเจ้าฟื้นแล้วเช่นนั้นก็ไม่ต้องป้อนน้ำยาวิญญาณแล้ว หากไม่มีธุระอื่นอีกข้าขอตัวกลับก่อนก็แล้วกัน พูดแล้วนางลุกขึ้นยืนไม่ได้ขีดรังอยู่นานช้าก่อน จินเสือซางกล่าวออกมาเสียงหนึ่งลุกขึ้นยืนเช่นเดียวกัน ในเมื่อเจ้าบอกว่าต้องการตอบแทนบุญคุณในปีนั้น เช่นนั้นเจ้าอยู่ดูแลข้าที่เรือนหลายวันหน่อยเถอะ ครั้นฟังจบวันเยี่ยนเช่นหวาพันชะงักงัน หันกายไปมองเขาตามสัญชาตญาณหมายความว่าอย่างไร